จาสบายดีทุกหลานสมศัสสิ์ทุกคนที่เขรพรัะแพงท่านนางแสงแก้พรมจรรันทร์ประธานบิทีาแห่งสปปลาวที่ขลาบพอลุงอนุญาตห้องเพลงนี้เข้าในกลุ่มบิบบทีอาโดยสฉพหะเนาะกาแซต,ต่อต่อกันไปเพื่อป้องกันจากพาายานทานั่นคือโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่เสิญฟังเพลงเก่าวนี้ได้เลยถ้าว่าพอลุง บ่อถือกับเนื้อในที่เขียนไว้ก็ต้องขอโทษนงจากมาแปลงแล้วก็เขียนใหม่ๆก็เลยบางันก็ลืมซึ่งดัดแก้จากเพลงของคนอื่นแล้วก็แปลงเนื้อเกือบกายเครื่งเลยแล้วตอนนี้เพื่อมันเหมาะกับประเทศของพวกเราเจ้าเสิร์ฟังได้ขอส่งข่าวข่าวให้กับคนลาาท่วทุกทินทาน จงได้อยู่เือนอยู่ซานอยู่ยาวเข้าบ้านอย่าออกไปสายโควิดสิบที่ผู้อำเป็นข่าวให้เฮาอายไบอกว่าไัยเป็นภัยอยู่ห่างกันไว้ละดีด้วยความห่วงใยพี่น้องยิ่งสายอย่าได้เสียขวาญ ัวเข้าบ่บปะทิมกันแต่อยู่ไผยอยู่มันไปก่อนตอนนี้โลกหายคามซากกำลังระบาดหนักขึ้นทุกทีจงได้สวยสามมคขีสอกหาวิธีป้องกันหยุดเสือเพื่อศาสตร์ทางการประกาศให้เฮาว่ำใจ บ่กว่าอยู่แห่งหนใดกักโตัวเองไวอย่าไปสั่งสรรประคองชีวิตคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันทานหมอและนางพยาบาลทุกคนต้องการเพียงกำลังใจอย่าไปโทษภัยจงได้เข้าใจเรื่องราวข่าวสาร ล็อกดาวคือมาตรการให้เฮาอยู่บ้านสกัดโลคหายพี่น้องวัมสาดอย่าได้ประมาทแบบบ่สนใจเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยเฮามาหว่วมใจหยุดเสื้อเมื่อสา